เอา
<laughs> โอ้วาซาบิเลยครับ
ไปรอดบ่ไปรอดบ่ เขียวลืมลือครับ
เออ
เอา กุ้งสดๆเลยครับพี่น้องกุ้งขาวสดๆจากบ่อนะครับผม สดจากบ่อของพี่โอเล่เลยนะครับผมมื้อนี้เขาสิมาแบบ ใส่วาซาบินะครับ วาซาบิราดเลยนะครับผม วาซาบิราด กุ้งนะครับผม มาลองกันครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยสดๆครับบัดนี้กุ้ง
เอานะ
บอกครับบอก กุ้งสดๆครับ
อันนี้แซ่น้ำปลาเถี่ย
แอมบาเนี่ย
เอา
อะไรครับ อ๋อ มาแล้วครับผมกุ้งสดๆครับผม กุ้งแช่น้ำปลา วาซาบิใส่ตรงนี้ครับบัดนี้ ผู้ใดมักแบบไหนก็ลวดเอาเลยครับบัดนี้
<coughs> นี่ครับคนมันเข้ากันจังหน่อย เรียบร้อยครับเป็นการเรียบร้อย
วาซาบิครับ โอ้ย ลาดไปเลยครับลาดไปเลย นี่มา แบบนี้เลยครับผม เขียวลืมลือเขียวลืมลือ
<laughs>
สิรอดบ่สิรอดบ่
เออ วาซาบิเลยครับ มีออกดัง <laughs> หลายปัน <laughs> เพลงไหนเพลงไหน น้ำตาแตก
ของแท้ครับ
<laughs> ลองมือครับ
โอ
<coughs> บ่เคยกินจักเที่ยหรอก
<coughs> ว้ายของแซ่บตัวน้ำหูเลย กุ้งสดๆวาซาบิ
เคยไปกินอยู่ร้านอีหยังอ่ะร้านโออิชิ ตอนนั้นเป็นกุ้งกุลาดำมันเห็นกุ้งขาวลองเบิ่งพี่น้อง
นะครับอาการหลังวาซาบิ <laughs> ลองมาดูหน่อยของแท้เลย
ปลาโต
เอา
<laughs> โอ้วาซาบิได้ครับ
ไปรอดบ่ไปรอดบ่ เขียวลืมลือครับ
เออ มีน้ำตาแตกแล้วก็ว่า โอ้ อืม <laughs> เออ น้ำตาแตก